สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ID ที่ 1545 เป็นอีกหนึ่ง ID ที่เรียกได้ว่าคุ้มมากๆครับ 8,290 บาท คุณได้รหัสที่มีไอริปลา Miracle ไฮยาเตะอวกาศ Miracle เซลฟิตอีโววูคองที่เวล 4 เกือบจะเวล 5 และยังมี skin โอมา KFC Limited skin ตำนานวาเลนไทน์ skin ต่างๆ Valor Pass skin ต่างๆ Ultimate skin ต่างๆ อีกมากมายทั้งหมดนี้ป้อนให้คุณในราคา 8,290 บาท และความพีคคือ ID นี้เป็น ID ที่ผู้เล่น Ryoma แข็งแกร่งที่สุดระดับประเทศไทยเล่นมาแล้ว เพราะเป็น ID ที่มีฉายาเม็ดส้มของ Ryoma นั่นเองครับ และเรามาดูข้อมูลทั้งหมดของ ID นี้กันเลยดีกว่าครับว่า 8,290 บาทจะคุ้มค่าเงินของคุณผู้ชมหรือเปล่าไปดูกันครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นใน ID นี้ฮีโร่1,000 114 ตัว โอ้โห 1,000 ตัวพูดไปได้ ขออภัยนะครับ ลิ้นรัวไปหน่อยฮีโร่114 skin 309 เม็ดส้มในส่วนของตัวละคร Ryoma กรอบโปรไฟล์เรืองแสงที่ใช้จาก Evo Wukong Wave 3 และก็เป็น rank อดีต Supreme Conqueror win rate ตามนี้จำนวนแมตช์ตามนี้ครับ สกอร์การเล่นฮีโร่หลักๆที่เจ้าของนิยมเล่นก็จะมีตามนี้ใครดูไม่ทัน stop ทีละแถวได้เลย ก็จะมีตามนี้ครับ โอเค สกอร์การแข่งขันมีการเล่นทั้งหมดตามนี้และ Cardinal Chess ตามนี้ ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมดและ win rate อัตราชนะก็ตามนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งคุณผู้ชมถ้าสังเกตในจำนวนของ win rate อัตราชนะค่อนข้างสวยในบางโหมดอย่างเช่น Grand Battle ที่เล่นไว้ 600 กว่าเกมและ win rate ประคองไว้ 73% ได้ถือว่าโหดมากครับ สกอร์ผู้เล่น 100 คะแนนเต็มใช้ยสมรภูมิติดระดับ ประเทศไทยคือแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์คือของ Ryoma และเป็นระดับประเทศของเซลฟิตและเป็นระดับภูมิภาคอีก 4 ตัวตามนี้ และเป็นระดับจังหวัดอีก 13 ตัวตามนี้ครับ เอาไปเลยฉายาตรงนี้แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นที่ 2 เป็น Triple Crown ซีซั่น1กับ 7 เป็น Single Crown ครับ ความสัมพันธ์ลบได้เลยตามสะดวกเพิ่มได้เลยตามสะดวกครับ ทีนี้ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดเริ่มที่ฮีโร่ขาดตัวละครใหม่ตัวละครเดียวครับเก็บเหรียญในเกมทยอยเก็บเอาก็ได้ครับ เมื่อครบแล้วคุณเอามาซื้อฮีโร่ก็จะครบทันที ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรง เพราะ ID นี้มันมี rune ครบทั้งเกมไปแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเหรียญไปปั้น rune เพิ่มเหรียญจะมีไว้เพื่อซื้อฮีโร่เท่านั้น ดังนั้น นี่คือความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์สุดๆครับถัดมาคือ skin ใน ID นี้มีด้วยกันทั้งสิ้น 309 skin นับตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้าย มี Limited Wukong Arctic Thunder Valor Pass skin ไม่ว่าจะเลนดิสเซเวล่า L'Oreal Limited Rui แล้วก็ Valor Pass ของยอน Winter Party นี่คือ skin บางส่วนที่มาแสดงผลด้านบนนะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อจนถึงตัวสุดท้าย ก็จะมีตั้งแต่ Limited Suka Limited Sanis skin Limited Suka อีกตัว Valentine skin เอลสู Jazz Lover skin นี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น skin collab วาเลนไทน์ที่หายากมากๆครับ หายากที่สุดในตระกูลวาเลนไทน์ก็เอาไปเลย แล้วก็มีบลีลิปโป้ ไฮยาเตะอวกาศอย่าง Galaxy N ไฮยาเตะก็เป็นหนึ่งใน skin ของ carry ยอดนิยมของตัวละครไฮยาเตะก็ถ้าชอบตัวคอนโซลนี้ skin ตัวนี้ห้ามพลาด ID นี้ครับ และ skin ที่เรียกได้ว่าบางทีคนทั้งประเทศตามหากันมากน่าจะเกือบๆที่สุดแล้ว อาจจะลองจากนาคอสอนิเมะก็คือ skin นี้แหละครับ Heavenly Striker ของไอริปลา ที่เราเรียกกันก็เป็นหนึ่งใน skin ตำนานที่หายากมากๆ และฉากเปิดตัวสวย ช่วงที่มาใหม่ๆ กิจกรรมไม่มีการันตีคนหมดกันเป็น 7-8 พันปองก็มีครับ แต่ถ้าซื้อไอดีนี้ไปไม่หมดสักบาทเดียวครับ ได้ดีไปเล่นได้ skin ไปเล่นทันทีครับ และยังมี Limited Q Lane skin Valor Pass ของ Q Lane Limited Richter อวกาศอุลตร้าแมน Florentino 7 skin Limited Florentino Limited Alice skin ไทยของ v e r e s AIC 2022 ของ Sata Limited ของ Malot Limited ของ Sata ของ Mortos Supreme skin ของซิลของวูคอง Limited ของ Ryoma และ skin ตำนานต่างๆ Limited Goddess of Luck Legend ตำนาน Batman Limited Blast Supreme Kleenex Supreme Narcos ชุดกันหนาวสีเขียว Limited Turen และ ID นี้เล่นตั้งแต่ skin เทนซีซั่น2 Chef Knight กันเลยทีเดียว มี Limited ไฮยาเตะไฮยาเตะ skin ไทย Limited เพนแวมไพร์ Limited Mac Christmas skin บลีดลินดิส skin ไทยอารัม Valor Pass Supreme อิลูเมีย skin Valor Pass ของซิป Supreme skin จินน่าไวโอเลตและ skin ตำนานต่างๆ รวมถึงมิราเคิลเซลฟิตไซเบอร์คอร์ท็อกซิกสติงหายากมากๆครับ เอาไปเลย แล้วก็มี Limited ลาวิล Limited คาเฟนี่วาเลนไทน์ skin อีชา Limited ของวีล่า Supreme skin ของกิลเดอร์ Limited ของฉี Limited ดิลัก Limited ดาซี่อินเตอร์สเตลล่า skin โอมาเคฟซีกินไก่ให้ตายยังไงก็หา skin นี้ไม่ได้เลยครับ ไม่กลับมาประมาณ 3-5 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยนานมากๆ แล้วมันเป็นกิจกรรมที่ หมดแล้วหมดเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่า ROV จะ collab กับ KFC เมื่อไหร่นะ แต่เป็น skin ที่หายากโคตรๆครับ มี Limited Kira Limited Hayate skin Legend skin Ultimate ต่างๆ อีกมากมายใน ID นี้ใครดูไม่ทันคุณ stop ภาพทีละช็อตได้เลยนะ เยอะครับ Ultimate Wukong Legend Greg Legend Lindis Legend Tara Evo Wukong ปั้นไว้ที่เลเวล 4 แล้วนะครับ ซึ่งก็ปลดล็อกในบางเอฟเฟกต์แล้วด้วยนะ คุณผู้ชมที่ซื้อ ID นี้ต่อคุณก็ไปปั้นเพิ่มเติมเล็กน้อยก็จะเป็นเวล 5 แล้ว แล้วก็ยังมี skin Heroic Epic Legend Valor Pass อีกมากมาย Ultimate มาลอชหุ่นยนต์นะครับ Ultimate Fox Shine Maiden Tevanas นะครับ Florentino อวกาศ skin Legend ของ Alice และสิ้นสุด skin สุดท้ายคือ Heroic ของ Darcy The Count นี่คือ skin ทั้งหมดครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ และก็ในส่วนของ rune นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู rune ทั้งหมดใน ID ROV ตัวนี้ครับ ก็ rune ใน ID นี้เนี่ย เท่าที่ผมนับมาก็คือ 300 ชิ้นครบเลย ก็คือถ้าซื้อ ID นี้ไปแข่ง มี rune ให้เล่นทั้งเกม ROV ครับ เล่นได้กับทุกตัวละครและเล่นได้กับทุกแผนการเล่นที่คุณกำลังอยากจะเล่นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นรูนใน ID นี้ถือว่าครบทั้งเกม ครบทุกสาย ครบทุกตัวละครครับ และถัดมาคือในส่วนของปรับแต่งเอฟเฟกต์สังหารมีตามนี้ครับ 2 4 6 8 9 ครับเอฟเฟกต์วาร์ปมี 2 4 6 8 10 11 ชิ้นครับเอฟเฟกต์วิ่งมี 2 4 6 8 10 12 14 15 ชิ้นครับอีโมจิ 65 อันและฮีโร่พิเศษพวกเอฟเฟกต์ท่าเต้นชุดแต่ง ผมไม่ได้พาไปดู เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ให้เป็นสิทธิของใครก็ตามที่ซื้อ ID นี้ไป คุณเช็คด้วยตัวเองได้เลย แล้วก็คลังของ ID นี้มีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin อีกจำนวนมากให้คุณผู้ชมสามารถกดรับมียันคิริโตะกับอาซึนะให้กดรับไปเช่าเล่นได้เลย แล้วก็ยังมีในส่วนของคัมภีร์ขั้นสูงคัมภีร์ทั่วไป และก็ชิ้นส่วนจากกิจกรรมตรุษจีนต่างๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูในคลังของแล้วก็สามารถกดรับได้เลย ลูกแก้วในการเล่นลอตเตอรี่อีก 53 เม็ดบัตรเปลี่ยนชื่ออีก 36 ใบใช้ในการเปลี่ยน 10 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บเปลี่ยนชื่อเล่นได้ทั้งหมด 3 ครั้ง และที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆ ที่มีไว้สำรองให้ในคลังของและนี่คือทั้งหมดในส่วนของคลังของใน ID นี้ครับ rank ปัจจุบันบอกตามตรงครับว่า rank อาจจะต่ำนิดนึง เพราะว่าผมเนี่ยมี ID ในสต็อก 30-40 ID อ่ะ และผมเป็นคนที่ซื้อสดไม่ได้รับฝากขายนะครับ เพราะฉะนั้นทุก ID จะเป็นของผมหมด ซึ่งผมไม่มีทางที่ผมจะเล่นไหวอยู่แล้วสำหรับ 40-50 ID เพราะฉะนั้น rank มันอาจจะดูต่ำไปบ้างนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อไปอาจจะอย่ามายนะฮะ อย่าคิดมาก คุณมีศักยภาพพอที่จะเล่นให้ rank มันสูงกว่านี้อยู่แล้ว ก็จบที่ Diamond 3ครับสำหรับ ID นี้ และนี่คือทั้งหมดของ ID ที่ 1545 ครับ 8,290 บาท เอาทั้งหมดที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลยนะครับ rank สวยๆนะครับ เม็ดส้มของ Ryoma และ Mythical Skin ของไอริมิราเคิลไฮยาเตะเซลฟิตอีโววูของเวล4ปั้นนิดเดียวเวล5มี KFCO มา และยังมี Legend Limited Ultimate อีกเพียบ ทั้งหมดนี้เป็นของคุณในราคานี้เลย ดังนั้นใครก็ตามที่สนใจติดต่อสั่งซื้อ ROV ID นี้ได้เลยที่แฟนเพจเจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ID ROV ครั้งถัดไปจากช่องของเราขอบคุณมากครับ